สวัสดีครับผม Toy Kitsada นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเลนส์เก่านะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเลนส์ลูกรักของผมเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งผมเคยขายมันไปทิ้งครั้งหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ผมกลับมาใช้มันอีกครั้งนะครับ เป็นเลนส์ EF 50 f1.2L USM นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเลนส์หนึ่งใน King of portrait นะครับ ซึ่งจะมี 3 ตัวนะครับ ก็มี 50 1.2 85 1.2 แล้วก็ 135 f2 นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดู insert กันเลยครับผม ไป โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงสเปคและ Key Feature ของตัวนี้กันก่อนนะครับผมตัว 50 f1.2L USM นะครับผม เลนส์ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 2006 แล้วนะครับผม วันที่เปิดตัวมานี่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันเปิดตัววันไหนเวลาไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรานับไป ปี 2016 ตอนนี้ 2023 ก็อายุราวๆ 17 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงยุคของเทคโนโลยีใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเลยปี 2000 มาแล้วนะครับผม ตัวนี้มีชิ้นเลนอยู่ทั้งหมด 8 ชิ้น 6 กลุ่มนะครับ จะเห็นว่าชิ้นเลนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายใช่ไหมครับ แต่ชิ้นเลนส่วนมากจะเป็นชิ้นเลนคุณภาพสูงนะครับผม เราจะเห็นจากหน้าเลนนะครับ มันจะยืดหดในกระบอกนะ จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเข้ามาอีกนิดนึงนี่ครับมันจะมีช่วงยืดหดในกระบอกนะครับผม ตัวนี้จะไม่ยืดออกมาข้างหน้านะครับ ค่ารูรับแสงของตัวนี้จะมีตั้งแต่ 1.2 ไปจนถึง 16 นะครับทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ถึง 22 นะ มันจะได้รูรับแสงแคบที่สุดที่ f16 นะครับผม ตัวนี้มีน้ำหนักราวๆ 580 กรัมนะครับ ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปเทียบกับเจ้าตัวใหม่อย่าง RF 50 1.2L เนี่ย ตัวนั้นหนักมากนะ เกือบ 1 กิโลนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเบากว่าจมอยู่นะ หน้าเลนก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert อีกรอบนะครับ ถ้าตรงนี้เห็นไม่ชัดนะครับผม หน้าเลนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมอัดอยู่นี่คือ RF 35 1.8 นะครับ ให้ภาพคมชัดมากนะครับเห็นชัดนะครับ หน้าเลนจะอยู่ที่ 72 นะครับผม หน้าเลนค่อนข้างใหญ่นะครับ ฟิลเตอร์ใหญ่นะครับผม เราจะใช้เงินกับการซื้อฟิลเตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้ก็น่าจะถ้าอย่างดีหน่อยนะครับ ก็น่าจะราวๆประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม hood ของเจ้าตัวนี้มันจะเป็น hood ทรงถ้วยนะครับ ซึ่งผมได้ติด กันรอยไว้นะครับผมเป็นตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ES 78 นะครับผม hood ขนาดใหญ่นะครับ มีข้างในมี กันฝุ่นนะครับผม ดักจับฝุ่นอยู่ตรงนี้นะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ต่อมาผมจะเอามาเทียบกับเจ้าตัวเดิมของผมที่ผมเคยใช้ก็คือ 50 f 1.4 USM นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความจริงนี่มันเอามาเทียบกันไม่ได้นะ มันอยู่คนละเกรดกันนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมวางคู่กันเลยนะครับ โอเค เห็นชัดนะครับ 50 1.2 และ 50 1.4 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมใช้เจ้าตัว 50 1.4 เนี่ยมาประมาณราวๆ3 ปีแล้วนะ เมื่อก่อนผมใช้5D Mark IV จับคู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่ายุคเปลี่ยนผ่านเนาะ ยุคเปลี่ยนผ่านเราก็จะเปลี่ยน เซตทั้งหมดมา ตอนนั้นผมพูดเองเลยว่าผมพลาดนะครับที่ขายตัวนี้ออกไปนะครับผม แล้วตอนนั้นผมก็เหลือเงินไม่พอซื้อตัวอื่นนะครับ ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มานะครับ แต่ว่าตัวนี้มันดียังไงเดี๋ยวผมมาฝอยตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับผม ผมต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยหนักกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์คนละเกรดกันนะครับ ตัวนี้เป็นขอบแดงนะครับผม ทุกอย่างใหญ่กว่า หน้าเลนใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 58 ตัวนี้ 72 นะครับ ชิ้นเลนก็ตัวนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่น้อยกว่านิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้มันชิ้นเลนก็น้อยเหมือนกันครับ แต่ว่า ชิ้นเลนมีคุณภาพที่สูงกว่านะครับผม ผมต้องบอกว่าราคา 2 ตัวนี้ห่างกันประมาณ 5-6 เท่านะทุกคน 5-6 เท่านี่ ตัวเนี้ยณวันที่ผมซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นราคาแล้วเด้อ แล้วก็ตัวเนี้ยผมซื้อมาในราคา 29,900 นะครับ ก็ตีเป็น 30,000 นะครับผม hood ก็เป็น hood ทรงถ้วยเหมือนกันนะครับ นี่เป็น hood เล็กของเจ้าตัว ตัวนี้นะครับ ตัว 50 1.4 นะครับผม ผมวางข้างๆไว้ข้างนอกก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะมาเทียบแบบปอนต่อปอนกันนะครับ เอาตัวนี้มาวางตรงกลางกันนะครับโอเค 50 1.4 ตรงนี้ 50 1.2 อยู่ตรงนี้ ผมต้องบอกข้อเสียของเจ้าตัว 50 1.4 ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นมาประกอบไปด้วย แล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับผม เจ้าตัว 50 1.4 เนี่ย เวลาเราถ่ายนะครับ ไฟล์มันจะออกมา ติดเขียวหน่อยนะครับผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทริคที่ผม จะแก้เวลาได้ภาพจากเจ้าตัวนี้มาก็คือผมจะชิปไปทางสี ชมพูหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะมีช่องที่เป็นช่องตินนะครับ ที่มีเขียวกับชมพูนะครับ เราจะชิปไปทางสีชมพูนิดหนึ่งนะเพื่อให้ภาพมันกลับมาที่ skin tone ที่ควรจะเป็นนะครับผม แล้วก็เรื่องของ bokeh นะครับเจ้าตัว 50 1.4 ตัวนี้นะครับมันจะให้ bokeh ที่ค่อนข้างประหลาดหน่อยมันจะมีวงกลมที่มันก็ไม่วงกลมนะครับมันจะดูแบบรูปร่างประหลาดประหลาดแล้วก็ มี flare ที่ประหลาดมากๆนะครับมันเหมือนฟุ้งแล้วมันเหมือนกับกระจกแตกเหมือน เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยดีกว่านะครับจะเพื่อที่จะเห็นภาพไปเลยนะครับว่ามันฟุ้งยังไงนะครับที่เห็นเราก็จะเห็นว่ามันฟุ้งแบบนี้นะครับมี วงกลมประหลาดแบบนี้นะครับที่เป็น flare นะครับแล้วก็มีจุดเขียวๆติดมาครับเป็นปกติของเลนส์ยุคเก่าอยู่แล้วนะครับผม ภาพก็จะออกไปติดสีเขียวหน่อยอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับผม ในส่วนของ contrast ภาพที่ได้จากเลนส์50 f1.4 เนี่ยมันจะออกแบบว่า contrast ค่อนข้างหนักนะครับ กำลังที่จะขยายตรงบริเวณปืดที่เป็นสีดำเนี่ยเส้นผมประมาณนี้มันจะถูกกลืนเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ผมต้องบอกตรงๆเลยว่าเลนส์มันเก่าเนาะมันก็เลย ไม่สามารถที่จะดึงกำลังแยกขยายจาก เลนส์ตรงนี้ออกมาได้นะครับสำหรับกล้องยุคใหม่ๆเด้อ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่ากล้องยุคใหม่ๆมันก็ขึ้นไป30ล้าน40ล้านพิกเซลแล้วเนาะครับ แต่ถ้าเราเอามาใช้กับกล้อง EOS R ในปัจจุบันนะครับที่ผมเอามาใช้ช่วงก่อนที่ผ่านมานะครับก่อนที่ผมจะได้ตัวนี้มานะครับผม มันเหมือนชุบชีวิตมาใหม่นะครับเพราะว่า ทั้งชุดระบบโฟกัสแล้วก็ ความแม่นยำในการโฟกัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม แต่เราก็ต้องใช้ผ่านอะแดปเตอร์นะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บ สองตัวนี้ก็ต้องใช้ผ่านอะแดปเตอร์อยู่ดีนะครับผม นี่เอาอะแดปเตอร์วางไว้ตรงนี้นะครับ จากข้อผิดพลาดของเจ้าตัว50 1.4 นะครับทำให้ผมต้องตัดสินใจซื้อตัว50 1.2 ซึ่ง วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า วันนั้นน่ะมีคนเอามาลงขายนะครับ ที่ราคา 29,900 บาทนะครับผม 30,000 นะครับผมตีไป ชิ้นเลนส์สวยมากครับผม body สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส UB เด้อ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องรหัส นิดหนึ่งนะครับรหัส UB คือรหัสของปีการผลิตนะครับ UB เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณปี 2013 นะครับผม ซึ่งถ้าเรานับไปก็เป็นเลนส์ที่ถูกผลิตแค่10 ปีเองนะครับผมซึ่งมันยังไม่ได้เก่ามากมายอะไรนะครับ กำลังแยกขยายมันก็ดีกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะให้ภาพที่ติดเหลืองอมชมพูนะครับนิดๆนะครับ แล้วมันก็เป็น skin tone ที่เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลเป็นอย่างมากนะครับผม แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีข้อเสียนิดหนึ่งนะครับก็คือ เวลาเราถ่ายคนรวมๆครับ จะทำให้เห็นว่าคนข้างๆมันไม่ชัดทั้งๆที่อยู่ในระนาบเดียวกัน นี่คือเลนส์ยุคเก่านะครับคน ที่เคยใช้ตัวนี้ถ่ายนะจะรู้สึกว่าเอ้ยข้างๆมันไม่ชัดแต่ตรงกลางมันคมมากเลยนะทุกคน แต่ตัวเนี้ยมันจะให้ความแตกต่างจากตัวนี้ ตัวนี้ใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ใหม่กว่ามันก็เลยให้ ข้างๆชัดกว่าตัวนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะใกล้เคียงกับเจ้าตัวRF 35 ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้เลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าตัว 35 RF f1.8 เนี่ย มันผมต้องบอกเลยว่ามันคมจริงๆนะมันเป็นเลนส์ยุคใหม่เนาะ แต่ว่ามันก็ให้ภาพที่กระด้างไปหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ชอบอะไรตรงนั้นนะครับ ที่ผมซื้อตัวนี้มาก็เพื่อ ถ่ายย้อนแสงแบบฟุ้งๆ ถ่ายภาพที่มันดูละมุนละมุนเหมือนเรา ถ่ายภาพบุคคลที่เน้นบุคคลเยอะๆเงี้ย50 1.2 กินขาดครับ ในการถ่าย portrait เด้อ เรามาสรุปส่วนต่างราคากันดีกว่าครับสมมุติว่าเราไม่ได้ไปถ่ายงานหรือเอาไปใช้ทำงานจริง ๆ จังๆเนี่ย หรือแบบ ผู้เริ่มต้นทำงานเนี่ยครับผมมองว่า EF 50 1.4 อ่ะคุ้มมาก แต่ต้องบอกว่าราคาณตอนนี้คือเราจะเห็นว่าราคามันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 6,500 นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ยุคที่ Canon ราคาขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่า RF ราคาขึ้น แล้ว EF จะไม่ขึ้นนะครับ EF ก็ขึ้น ถ้า EF ขึ้นปุ๊บ ราคามือสองก็จะขึ้นตามด้วยนะครับผม แต่ส่วนใครที่ต้องการขยับผมบอกว่าตัว EF 50 1.2 เนี่ย แทบจะเป็นเลนส์ที่เหล่าช่างภาพถ่ายงานทั่วไปนะครับ มีติดกระเป๋ากันแทบจะทุกคนนะครับผม คนที่ใช้ Canon นะเนาะจะเข้าใจว่ามันต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะ ในตลาดมือสองเนี่ยเจ้าตัว 50 ตัวเนี้ยมันหายากพอสมควรด้วยครับ ผมต้องบอกทุกคนนะฮะ แต่ถ้าเราไปเบิกมือหนึ่งนะ ราคานี่ตกใจมากเลยนะครับผมก็ตกใจนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ69,000นะครับ ซึ่ง 69,000อ่ะคุณ เก็บเงินอีกสัก30,000นะ คุณได้ RF แล้วอ่ะ ผมว่า ถ้าคุณจะซื้อตัวเนี้ยมือหนึ่ง คุณไปซื้อ RF ครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเองนะ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวเนี้ย ซื้อมือหนึ่งมา แต่ถ้าเราเอาตัวนี้มาขาย มันราคาตกไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ผมต้องบอกว่าถ้าสมมติรหัสใหม่ๆนะ สมมติรหัสใหม่ๆเลยนะครับ แล้วเอามาขายมือสอง ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 33,000 ถึง 36,000 แค่นั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยเด้อ ไม่ใช่ว่าเลนส์ใหม่แต่ว่าสภาพเยินๆหน่อยผ่านสงครามมาหน่อยมันก็ราคาร่วงตามสภาพด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความอุปสงค์ของแต่ละท่านนะครับว่า สิ่งที่ผมบอกเพื่อนๆไปคือ เลือกใช้ให้เหมาะกับเรา ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นเลนส์ อย่าได้ตามคนอื่นนะครับ เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ใช้กับเราเด้อ งานพัฒนาจากคนหลังกล้องมากกว่านะครับผมทุกวันเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่ากล้องมันไม่มีส่วนกับการถ่ายงานนะครับกล้องมันก็มีส่วนกับการถ่ายงานถ่ายภาพเหมือนกันนะครับผมกล้องที่ดีมันจะได้คุณภาพมากกว่ากล้องที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะกล้องทุกกล้องมี character ของมันเองนะครับแต่กล้องยุคหลังยุคก่อนๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่าพิกเซลน้อยโฟกัสไม่เข้าไม่คมไฟล์ประหลาดไฟล์ติดเหลืองอะไรประมาณนี้ กล้องยุคใหม่ๆก็จะถูกสร้างเพื่อมาแก้ตรงนั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นนะครับตามระยะเวลาที่มันผ่านมานะครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับผมก็ยังใช้กล้องและเลนส์เก่าๆไปถ่ายงานอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้บรรยากาศของการถ่ายงานในยุค เก่าๆนะ90เงี้ย ยุค Y2K เงี้ยที่เป็นกระแสกันอยู่นะครับผม อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเจ้าตัว EF 50 f1.2 USM ตัวนี้ไว้เท่านี้นะครับผม ถึงวันนี้ผมจะพูดในส่วนของเจ้าตัว 50 1.4 ไปเยอะนะครับวันนี้ แต่ก็ผมก็ยังอยากจะบอกเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างเราควรลงทุนเพิ่มขึ้นไหมในการขยับมาเป็นตัว 50 1.2 นะครับแต่ว่าสำหรับผม ผมคิดว่าการขยับมามันจะให้งานที่มีมิติสำหรับผมมากขึ้นนะครับผม สุดท้ายแล้วผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับครั้งหน้าผมจะเอาเลนส์ตัวไหนหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวต่อก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลากันไปแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย